ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เอกบูรพาก็มีพระดีหลักร้อยนะครับ มาส่องให้ทุกๆท่านนะครับ ได้รับชมกันอีกเช่นเคย นะครับโดยพระในวันนี้นะครับ ก็เป็นพระรูปเหมือนนะครับ หลวงปู่ทองดำวัดท่าทองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ โดยพระชุดนี้นะครับ ก็ไม่ได้ออกที่วัดท่าทองโดยตรงนะครับ แต่ เป็นการออกนะครับช่วยเหลือนะครับ วัดดงช้างดีนะครับ รุ่นบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ วัดดงช้างดีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับโดยพระชุดนี้นะครับก็ปลุกเสก3 เดือนนะครับไตรมาสปี 2536 นะครับปลุกเสกโดยหลวงปู่ทองดำนะครับท่านเมตตาที่จิตปลุกเสกนะครับในพระชุดนี้นะครับ ด้านหน้านะครับขององค์พระนะครับ ก็เป็นรูปเหมือนนะครับครึ่งองค์ของหลวงปู่ทองดำนะครับ มีตัวหนังสือเขียนว่าหลวงพ่อทองดำนะครับ ด้านล่างขององค์พระแบบนี้นะครับ ตัวองค์พระนะครับก็เป็นพระเนื้อผงนะครับ ผสมมวลสารต่างๆนะครับ นี่นะครับใบหน้าแววตาคมชัดนะครับ หลวงปู่ทองดำนะครับ นี่ หลวงพ่อทองดำนะครับ นี่นะครับมวลสารต่างๆนะครับ ชัดเจนแบบนี้นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ยังไม่มีการทำลอกเลียนแบบนะครับ ในส่วนของด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ ที่หลวงปู่ทองดำท่านใช้เป็นประจำนะครับ เป็นอักขระยันต์นโมพุทธายะนะครับ แล้วก็จุดสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่ เจอกล่องนะครับขององค์พระนะครับ ก็จะมีรูปช้างนะครับ นี่ครับหนึ่งเชือกนะครับ อยู่ที่ วัตถุมงคลนะครับ นี่นะครับ เพื่อเป็นการแยกนะครับว่าวัตถุมงคล ในรุ่นนี้นะครับ ออกวัดดงช้างดีนะครับ ก็เลยใส่สัญลักษณ์นะครับ เป็นรูปช้างหนึ่งเชือกนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้มีปีพศระบุที่องค์พระแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็มีนี่นะครับ เชือกช้างนะครับหนึ่งเชือกนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ ของวัดดงช้างดีนะครับ ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นพระเนื้อผงอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ราคายังไม่แพงนะครับ แล้วก็ทันหลวงปู่ทองดำ ปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ3 เดือนเต็มนะครับ รวมถึงผงพุทธคุณต่างๆนะครับ ที่นำมาจัดสร้างพระนะครับ ก็ ล้วนแล้วแต่มีคุณวิเศษนะครับ นี่นะครับ อักขระที่ใช้กำกับนะครับ ก็เป็นอักขระนโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ เป็นคาถาเมตตามหานิยมนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพระดีหลักร้อยนะครับ ราคาการเช่าหานะครับ ก็ยังเป็นพระหลักร้อยต้นๆนะครับ ไม่แพงนะครับ แล้วก็ยังสามารถพบเจอได้ตามแผงพระทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ในองค์นี้นะครับ ผมก็ได้เช่าบูชามาประมาณองค์ละ100 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ก็ไปเดินสนามพระเครื่องนะครับ ก็เจอนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่เราเคารพและศรัทธานะครับ เราก็ เช่ามาด้วยงบประมาณที่ เราพอเช่าไหวนะครับ ในประการสะสมพระเครื่องในการบูชาพระเครื่องนะครับ เพราะว่าพระเครื่องนั้นมีมากมายหลายรุ่นนะครับ มีทั้งของเก๊แล้วก็ของแท้นะครับ ให้เราเลือกบูชาตามใจชอบตามงบประมาณนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ก็เป็นองค์แท้นะครับที่ดูง่ายนะครับ ถึงแม้จะไม่ออกวัดท่าทองโดยตรงนะครับ แต่ก็เป็นพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่หลวงปู่ทองดำนะครับ ท่านได้ ปลุกเสกเอาไว้นะครับ เราสามารถใช้พุทธคุณได้นะครับ เป็นเนื้อผง รูปเหมือนเครื่ององค์แบบนี้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าท่านใดไปเจอนะครับ แบบไม่มีกล่องนะครับ แล้วก็เป็นพระรูปทรงแบบนี้นะครับ ก็เป็นของหลวงปู่ทองดำออกวัดดงช้างดีนะครับ ปี 2536 นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับนำมา ส่องให้ได้รับชมความสวยงามนะครับ แล้วก็แนะนำให้ได้รู้จักกันนะครับ นี่นะครับพระดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคาหลักร้อย หลวงปู่ทองดำ รุ่นบูรณะปฏิสังขรณ์วัดดงช้างดีนะครับ ปี 2536 นะครับ ในวันนี้เอกบูรพานะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณครับ